ได้ได้ไม่เป็นไร ลองไปค่ะโอเคเนาะ
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่าพี่เก่งครับพูดถึงงานวันนี้นิดนึงครับผม
ครับ โอ้โหก็ดีใจมากๆครับ วันนี้ดีใจมากๆที่ได้เป็นตัวแทนของ frederiqueconstantTH ครับ ก็ได้มาได้มาให้พี่ๆได้ได้ได้ชมแบบความสวยของนาฬิกาแต่ละเรือนนะครับ แล้วก็ดีใจมากๆที่ได้เข้าร่วมงาน Central International Watch Fair ด้วยใช่
ที่ว่าโอ้โหสอยไปกี่เรือนคะ
เมื่อกี้ได้ไปหนึ่งเรือนแล้วครับ
โอ้ว้าว
ครับผมใช่
อันไหนอันไหนอันไหน มีมาอวดไหม
เป็นเป็นอีกเป็นอีกตัวหนึ่งฮะใช่ฮะ
อ่าแต่วันนี้มากับตัวไหนครับ
วันนี้มาเป็น chronograph ครับ chronograph automatic ใช่ครับ ตัวนี้ก็จะมีความพิเศษก็คือจะเป็นแนวสปอร์ตครับ เป็นแนวแนวสปอร์ตแต่ก็มีความ luxury ครับผม แล้วก็สามารถใส่ออกกำลังกายข้างนอกได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นตีกอล์ฟอะไรแบบนี้กิจกรรมทุกอย่างที่เป็นกลางแจ้งก็สามารถปรับเปลี่ยนให้เป็นสายหนังได้อ่าสายยางได้ครับผม ส่วนถ้าเป็นงานที่แบบทางการหน่อย อย่างเช่นงานวันนี้ก็จะเป็นสายหนังหรือสแตนเลสได้ครับเนี่ยครับ
ตัวที่สอยไปล่ะคะ
ใช่
เป็นสไตล์ไหน
อ่าตัวนั้นเป็นเป็นสไตล์แบบเรียบๆครับเป็นสายสแตนเลสครับเก่งอ่ะเป็นคนที่ชอบอะไรที่มันสบายๆเรียบง่าย
อ่า
แล้วก็สามารถเข้ากับทุกสไตล์เพราะเก่งส่วนมากเก่งจะเป็นคนที่แบบชอบใส่สูทใช่ตัวนั้นก็เหมาะกับการใส่สูทมาก
อันนั้นคือซื้อให้ตัวเอง
ๆอันนั้นก็พี่ๆแนะนำมาใช่ครับใช่
เออ เออ มีซื้อฝากใครด้วยไหมคะ
อ๋อคนนั้นน้องคนนั้นน่าจะไม่ค่อยแบบสายนาฬิกาแบบ luxury คลาสสิกเท่าไหร่อาจอาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราเตรียมไว้มากกว่าครับ
เออ เราเตรียมอะไรไว้
ยังไม่บอก
ใบได้ไหมใบได้ไหม
ครับผม นะ
ใบได้ไหม
ยังยังไม่ได้เตรียมครับยังยังไม่ได้เตรียมยังยังยังคิดไม่ออกว่าน้องน้องชอบอะไรใช่น้องชอบเยอะมากตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นชอบน้องหมีแบร์ชอบอะไรหลายอย่างชอบชอบกินด้วยอะไรแบบนี้ก็ยังคิดอยู่ว่ามันมีหลายมีหลาย choice มากที่ที่คิดตอนนี้
เออคือยังไม่พูดว่าน้องไหนเลยนะ
ก็ก็ผมก็มีน้องมากมายน้อง
เออ
น้องน้องคนนั้นน้องน้องโทมัสน้องก้องอ่าน้องเต้เนี่ย
เออ เออ
น้องเต้ก็แบบโหชอบกินชอบออกกำลังกายครับผม
เออเออ โอเคเอาฝากงานก่อนนิดนึงครับผม
ครับ ครับผมก็ขอฝากด้วยนะครับผมงานของเซ็นทรัลชิดลมนะครับ Central International Watch Fair นะครับก็ขอฝากแบรนด์ frederiqueconstantTH ด้วยนะครับก็จะบอกว่าเป็นแบรนด์ที่มีความ luxury มากๆนะครับมีหลากหลายเรือนให้ทุกคนได้มาจับจองกันนะครับก็ทุกทุกเรือนล้วนแต่ละเอียดแล้วก็ใส่ใจในในตัวงานทุกเรือนเลยนะครับก็ขอฝากด้วยครับผม
เป็นไงคะพี่เก่งออกงานถี่ๆรัวๆเลยนะ
ครับ
ออกงานรัวเลยนะ
ก็ค่อนข้างรัว <laughs> ใช่ฮะครับผม
มีเวลาพักผ่อนบ้างไหมคะ
โอ้โหน้อยมากเลยครับ วันหนึ่งประมาณแบบสี่ห้าชั่วโมงอะไรแบบเนี้ย ถึงบ้านสมมติว่าถึงบ้านตอนนี้ก็เอ่ออาบน้ำกว่าจะนอนก็ตีหนึ่งตีสองเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เช้าอีก
เออ
ก็เป็นแบบนี้จนถึงกลางเดือนหน้าเลย
เออ
ครับผม แต่ก็ดีใจที่ที่พี่ๆแบบชื่นชมชื่นชอบแล้วก็แล้วก็เอ่อให้งานเราครับผมก็ดีใจมากๆก็คิดว่า มันสนุกนะเก่งเก่งรู้สึกว่ามันท้าทายดีในแต่ละวันที่แบบเราต้องตื่นมาแล้วออกไปเจอพี่ๆแฟนคลับทุกคนออกไปเจอพี่ๆอ่าลูกค้าทุกคนก็ดีใจมากๆที่ที่ตอบรับในกระแสตรงนี้ครับ
มีเวลาพักผ่อนน้อยดูแลตัวเองยังไงให้แบบ
ครับ โอ้โหช่วงนี้ก็
หลอก
พยายามรักษาสุขภาพให้ดีที่สุดครับ เพราะว่าช่วงก่อนก็ป่วยมา แล้วตอนนี้ตอนนี้ก็ดีขึ้นบ้างแล้วอะไรแบบนี้ก็พยายาม พยายามนอนให้เร็วขึ้นพยายามดื่มน้ำให้เยอะขึ้น เพราะว่าน้ำน่าจะเป็นตัวช่วยที่ดีที่สุดที่ทำให้ร่างกายเรา fresh ดูดูอิ่มน้ำตลอดเวลาอะไรแบบนี้ใช่ก็
มีใครช่วยดูแลเราไหมคะ
ครับผม วนมาอีกแล้วล่ะ จริงๆจริงๆอ่ามีครับมีมีคนคอยให้กำลังใจมากกว่า หลายๆคนให้กำลังใจมาก็บอกว่าสู้ๆนะแบบเป็นกำลังใจให้แม้แต่พี่ๆแฟนคลับทุกคนที่มาหากันวันนี้ก็บางคนมาตั้งแต่เช้าเลย
อ๋อ
เห็นบอกว่ามาจากราชบุรีมาตั้งแต่แปดโมงครึ่งแบบโอ้โหแบบมารอกันก็ดีใจมากๆเลยครับที่ทุกคนมา ครับเป็นกำลังใจที่ดีมากๆครับ
ทำไมเราถึงแบบนอนดึกดื่นแบบตีหนึ่งตีสองขนาดนั้น
อ่าจริงๆแล้วกว่าเก่งจะกลับอะครับนั่งรถตู้ไปอะไรแบบเนี้ยกว่ากว่าจะถึงที่ที่บ้านก็แบบดึกแล้วอะไรแบบเนี้ยแล้วกว่าจะอาบน้ำเตรียมตัวอะไรหลายๆอย่างแล้วก็ บางทีเรา เรามีความคิดครับมนุษย์เรามีความคิดเราบางทีเราตกตะกอนการใช้ชีวิตอะไรหลายๆอย่างหรือแม้แต่การไถฟีดหาพี่ๆแฟนคลับอะไรแบบเนี้ยบางทีมันมันดึกอะ ใช่บวกทำงานด้วยบวกกับเราติดมือถือด้วยไงก็นอนดึกครับ
อ๋อแล้วก็ก่อนนอนก็คือถ่ายดู
ใช่
feedback
ถ่ายดู feedback ว่าวันนี้แบบ
ส่องแชทตัวเอง
วันนี้งานภาพรวมเป็นยังไงเราผิดพลาดตรงไหนไหมอะไรแบบนี้ก็เช็ค feedback ตัวเองเพื่อที่จะได้แบบ ปรับปรุงตัวเองครับแก้ไขไปเรื่อยๆเพราะว่า ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้เป็นคนที่สมบูรณ์แบบอยู่แล้วผมเป็นคนที่ เต็มที่นะแต่ถ้ามันมีข้อผิดพลาดเราพร้อมที่จะแก้ไขมัน
เวลาไถส่องส่องโซเชียลอะไรเงี้ยเจอข้อความหรือคอมเมนต์ไหนที่แบบฮิวใจเราหรือว่าใจฟูอะไร
ครับ เอ่อส่วนมาก ผมจะเป็นการดู story อะเป็นการดูแบบพวก reel อะไรแบบเนี้ยพวกแบบ พวกที่เป็นธรรมชาติหรือแม้กระทั่งการท่องเที่ยวอะไรแบบเนี้ยผมเป็นคนที่ชอบอยู่กับธรรมชาติชอบการท่องเที่ยวแล้วก็ ชอบเมืองใหญ่ๆ เมืองที่เป็นเมืองท่องเที่ยวอาหารอะไรแบบเนี้ยพวกนี้ก็ฮิวใจผมได้ละ
อืม
ใช่เพราะผมชอบกินชอบที่ชอบเที่ยวที่เป็นสถานที่ธรรมชาติ
แปลว่ามีแผนเที่ยว
ก็มีแผนถ้าถ้ามีเวลาว่างก็อยากไปต่างประเทศไปพักบ้างอะไรแบบนี้
อ่า ซึ่งตอนนี้ยังไม่มี
ตอนนี้เต็มที่ฮะลุยงานเต็มที่ครับผมจ้างมาได้
เออโอเคเนาะอ่า
<laughs> ครับ ใช่ฮะ
ขอบคุณมากครับผม
ครับขอบคุณครับขอบคุณพี่ๆทุกคนครับ
ค่ะ